จบแล้วกูไปดูก่อนตัวตัว
อย่า อย่าทำลุง
กู ซูมพอแล้วกูซูมจักรแล่ไอ้เก๋ก็พอแล้วกู
ไอ้เหี้ยนี่ดูตูมดูเขาหมดไอ้เหี้ยเนี่ย ว่าจังไร ไอ้เหี้ยซูมดูเขา
เขามาในนายมันยิ่งเผยท่าแท้ไอ้เหี้ย
กูขอแค่จักรแล่ก็พอแล้ว
ไอ้เหี้ยนายแม่งยังซูมอ่ะคิดเอาสภาพ ดูไม่พอไม่ซูมเขาอีกไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ว่ารูปที่กูส่งให้มึงไปวันนั้นอะนาย มันมึงขามึงลากเป็น
ไอ้นายทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล็กไม่พากูรั่วไอ้เหี้ยแต่วันนั้นแหละ
ทำเหี้ยอะไรเหรอทำเหี้ยอะไร
มึงเล่นกาวมาตบกาวอ่ะมึงเทกาวใส่มือตบเล่นอ่ะกูเชื่อ
เออกูต้องทำงานแล้วเขียนดูตาไว้ไว้ห้อง
ไอ้นายเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
ดีนะไอ้จอนไม่อยู่ไอ้สัตว์ยิ่งรั่วเข้าไปอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะบ้าเว้ย แบบ ไอ้เหี้ยดึกๆกูจะรั่วใส่นายเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ประตูเป็นนกเขาแล้วก็ทำเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
กูทำใส่ใครแล้ววันนั้น ไอ้อเล็กเรื่องนั่งอยู่ ไอ้นั่งไอ้เหี้ยนั่ง
สวัสดีครับผม
ไอ้ตัวข้ามึงหัวเราะเป็นคนบ้าเนี่ยไอ้บ้ายาไอ้ตัวข้าบ้ายา
เฮ้ย
อะไรอ่ะเอ้ย
แบบ
กู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
จะดูนมจะดูหีกันน่ะมึงมึงใหญ่นี่มึงใหญ่นี่กันเนาะ
อะไรอ่ะบินบินเปล่าบินเปล่ามึงต่อยเปล่า
ไอ้ตัวข้าบ้ายาที่
ไหน
เนี่ยเห็นไหมมันก็ต้องมาลงกูให้กูไม่ทำอะไร กูอะบ้ายาแต่หน้ามึงอะบ้าหีอะจริง
ก็รอมึงอ่ะก็รอมึงอ่ะ ไอ้หน้าจอหนึ่งก็รอมึงอ่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้เลย
ก็รอพวกมึง
ไปเล่นข้างนอกนะไอ้ลูกกะหรี่สัตว์
เย้ขัดขวางความสุขว่ะต่อเลยต่อเลยเล็กต่อเลยเล็กเล็กต่อเลยเล็ก
กูท้อเลย
เล็กอย่าไปใจพวกมันเล็กเล็กต่อเลยเล็กเล็กต่อเลยเล็ก
ไอ้เหี้ยนี่จังไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหยุด
เล็กเพื่อนเล็กเพื่อนต่อเลยเพื่อน
มึงหยุดไอ้นายมึงหยุดเดี๋ยวนี้ เอ้ยหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่เป็นตุ่มดูนมเขาแล้วก็ไปตั้งชักเป้าใส่เขาไอ้เหี้ยนี่จังไรแล้วเนี่ย
ต่อเลยเพื่อน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละกูกูว่ามันนั่งตบขาตัวเอง โอ้
เป็นเสียงเหมือนมึงตกเบ็ดไอ้เหี้ยมึงมีไม่เนี่ยแต่ไม่ได้มีหำหรอกว่ามึงหี
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ลองตบขาตัวเองดูดิพี่เล็ก
กูตบไม่ได้ใส่เกงขายาว
ตบหน้า ตบขาไม่ได้ตบหน้าเลย
กูก็เจ็บเลยครับ เออที่ใช่